รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ New World นะคะ ทางมิติข่าวคลื่น FM เก้าสิบจุดห้า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา วันนี้พบกับดิฉันวัชรา จรูญสันติกุลนะคะ วันนี้เราคงต้องมาคอยดูเรื่องของภาวะตลาดการเงินโลกสักหน่อยนะคะ เพราะรู้สึกมันมีอะไรที่ มีการเคลื่อนไหวในหลายๆอย่างที่น่าจับตาแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะมีอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่าเดี๋ยวท่านผู้ฟังมาช่วยกัน เฝ้าติดตามกันดูนะคะ จะเห็นได้ว่าในช่วงนี้เนี่ยค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งขึ้นไปมากเลย นะคะแล้วก็มีรายงานว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ ดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นเนี่ยณขณะนี้เนี่ยวัดจากดัชนีของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ย แข็งขึ้นถึงระดับ หนึ่งศูนย์หนึ่งจุดแปดสาม นะคะ ซึ่งเรียกว่าแข็งค่าที่สุดในรอบ สิบสี่ ปี ทำไมถึงบอกว่าดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นมามากเพราะว่า มีแรงซื้อเข้ามาเยอะแล้วก็การที่เข้ามาซื้อเนี่ยทำให้ดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าเกินไปเนี่ยอะไรเป็นตัววัดคือเวลาที่เราดูค่าเงินนะคะว่า ถ้าค่าเงินที่มีเสถียรภาพเนี่ยจะอยู่ณ ระดับดัชนีที่หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นถ้าค่าเงินที่สูงกว่าหนึ่งร้อยเนี่ยก็จะเป็นการบ่งบอกค่าว่าค่าของสกุลนั้นๆเนี่ย มีการแข็งค่าขึ้นแต่ถ้าเผื่อว่าเคลื่อนไหวต่ำกว่าดัชนีหนึ่งร้อยเนี่ยก็จะเป็นสกุลเงินที่เรียกว่ามีค่าที่อ่อนลงแล้วยิ่งต่ำกว่าร้อยมากเท่าไหร่เนี่ยก็แสดงว่าค่าของสกุลนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อเทียบในตัวเองแล้วเนี่ยอ่อนค่าลงเนี่ยมาก ลงไปเรื่อยๆนะคะ แต่ณวันนี้เนี่ยค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยจะเห็นว่าขึ้นมาสูงถึงเกือบจะแตะหนึ่งร้อยสองด้วยซ้ำไปนะคะซึ่งไม่แน่นักว่าเราจะได้เห็นในเวลาใกล้ๆนี้เอง ทีนี้การที่ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นมาจากอะไรก็มาจากการคาดการณ์ของคนเรานั่นเอง นักลงทุนที่เข้าไปลงทุนในสหรัฐเนี่ยโดยเฉพาะ เงินที่เข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นไหลเข้าไปในขณะนี้เนี่ยมาจากอะไรมาจากการที่นักลงทุนคาดการณ์ ว่า รัฐบาลของนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยซึ่งชนะการเลือกตั้งเมื่อวันที่แปดพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย จะใช้เงินอีกจำนวนมหาศาลทีเดียวถึงแม้ว่าจะเป็นการใช้เงินเนี่ยผ่านนโยบายการคลังไม่ได้ใช้นโยบายการเงินโดยตรงไม่ได้เป็นการอัดฉีด คิว อี โดยตรงจากธนาคารกลางของสหรัฐ ก็จริงแต่ว่าการใช้เงินจำนวนมหาศาลเนี่ยจากรัฐบาลของนายทรัมป์ซึ่งยังไม่ได้เข้ามาดำเนิน ไม่ได้เข้ามาปฏิบัติการบริหารประเทศเลยนะคะต้องรอวันที่ยี่สิบมกราคมซะก่อนในปีหน้าซะก่อน ต้องผ่านพิธีสาบานตนซะก่อนถึงจะสามารถเข้ามาบริหารได้ณวันนี้ก็เลยมีแต่การคาดการณ์ว่า เงินทางด้านนโยบายการคลังเงินงบประมาณที่จะใช้จ่ายขาดดุลไปถึง ห้าจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงสิบปีข้างหน้าเนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยเติบโตขึ้นแล้วก็ทำให้มีการขยายตัวผลประกอบการในตลาดหุ้นก็น่าจะดีเพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยแห่เข้าไปลงทุนในตลาดหุ้น เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจเลยแล้วก็รวมทั้งซื้อเงินดอลลาร์ แบงก์สกุลเงิน ทั่วโลกเนี่ยต่างก็ทิ้งเงินสกุลต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะซื้อเงินดอลลาร์แล้วก็นำไปลงทุนในสหรัฐ นะคะ ปรากฏว่าเมื่อเราจับตาดูภาวะตลาด ค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าเนี่ย เอ่อ แหมถ้าเราดูสกุลหลักๆแล้วเนี่ยที่แข็งค่ามากที่สุดเลยก็คือเงินเยนญี่ปุ่นปรากฏว่าเงินเยนญี่ปุ่นวันนี้ลงไปแตะที่หนึ่งร้อยสิบสามเยนแล้วนะคะคุณผู้ฟัง หนึ่งร้อยสิบสามเยนต่อดอลลาร์เร็วมากเลยนะคะในช่วงเพียงแค่หลังการเลือกตั้งไม่กี่วันประมาณแค่สองสัปดาห์เศษๆที่ผ่านมาเท่านั้นเองค่าเงินหยวนเป็นอีกสกุลหนึ่งที่ถูกจับตาดูว่าเอ่อเป็นการอ่อนค่าลงไปอย่างรวดเร็วเหมือนกันคือลงไปแตะ ที่ หกจุดเก้าห้า เกือบจะเจ็ดหยวนต่อดอลลาร์แล้วนะคะเผลอๆเนี่ยโอ้เงินหยวนนี้จะทะลุเจ็ดหยวนต่อดอลลาร์หรือเปล่าซึ่งถ้าถึงตอนนั้นเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นนี้ เราก็ยังไม่ทราบนะคะว่าจะมีการถ่ายเททรัพย์สินเนี่ยของโลกจากซีกหนึ่งไปซีกหนึ่งยังไงบ้างแต่มีข้อน่าสังเกตอย่างนี้คุณผู้ฟัง เงินหยวนอ่อนค่าลงเรื่อยๆนับตั้งแต่จำได้ว่าเงินหยวนเนี่ยเข้าอยู่ในหนึ่งในห้าสกุลหลักของตะกร้า เอส ดี อาร์ ของ กองทุนการเงินระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นตั้งแต่นั้นเนี่ยจะเห็นว่าเงินหยวนเนี่ยอ่อนค่าลงเรื่อยๆในขณะที่จริงๆแล้วเนี่ยจีนก็คงไม่อยากจะเห็นเงินหยวนเนี่ยอ่อนค่ารวดเร็วเกินไปแต่ว่าสภาวะความเป็นจริงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับภาวะตลาดเหมือนกันนะคะ นายโดนัลด์ทรัมป์เคย ให้สัมภาษณ์แล้วก็เคยหาเสียงในช่วงเลือกตั้งว่าจีนเนี่ยเป็นผู้ปั่นค่าเงินตัวยงเลยแล้วก็ทำให้ค่าเงินของตัวเองเนี่ยอ่อนค่าลงเพื่อที่จะรักษาระดับ ความได้เปรียบในการส่งออกเพราะฉะนั้นที่ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าจีนก็ได้เปรียบจริงๆอะแล้วก็ค่าเงินหยวนที่อ่อนลงแต่พอมาถึงวันนี้เนี่ยจีน เริ่มมีปฏิกิริยาตอบโต้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วจีนไม่ได้เป็นคนปั่นค่าเงินเลยแล้วก็การที่ค่าเงินหยวนเนี่ยอ่อนลงเนี่ยมามาจากปัญหาของดอลลาร์เองต่างหากดอลลาร์เองต่างหากที่สร้างปัญหา แข็งค่าขึ้นแล้วก็ทำให้สกุลเงินเนี่ยอ่อนค่าลง นะคะก็นี่คือปฏิกิริยาที่เริ่มมีการตอบโต้จากจีนเหมือนกันซึ่งเผอิญเนี่ยสิ่งที่จีนออกมาพูดในวันนี้นี่ก็แปลกนะว่าเออโลกเรานี่มัน ข้อมูลต่างๆเนี่ยมันมันมาจากคนละทิศคนละทางแต่ถ้าเผื่อเรามองให้ให้อย่างใกล้ชิดเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีความสัมพันธ์กันนะคะปรากฏว่า บี ไอ เอส เนี่ยก็มีความเห็นออกมาเหมือนกันว่าณขณะนี้เนี่ยการที่ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นไปในรอบสิบสี่ปีแล้วก็เกือบจะไปแตะหนึ่งดัชนีค่าเงินที่หนึ่งร้อยสองเนี่ย ปรากฏว่าดัชนีค่าเงินดอลลาร์ตอนนี้เนี่ยกำลังเข้าไป ถูกทดแทนด้วยความผันผวนนี่คือสิ่งที่ บี ไอ เอส มองว่าตอนนี้เนี่ย บี ไอ เอส ก็คือ ธนาคารเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการชำระเงิน ระหว่างประเทศนะคะก็คือ Bank for Internet International Settlement นะคะ บี ไอ เอส ซึ่งมี ออฟฟิศเนี่ย นะคะ อยู่ที่ต่างประเทศนี่เองแล้วปรากฏว่าดอลลาร์เนี่ย เขาบอกว่าถูกทดแทนเนี่ยด้วยความผันผวนแล้วก็กำลังเป็นดัชนีตัวใหม่เป็นดัชนีความผันผวนเนี่ยใหม่ที่กำลังสร้างเหมือนกับสร้างความกลัว ของดัชนี ความกลัวใหม่ที่เกิดขึ้น บี ไอ เอส ใช้คำว่า ดอลลาร์ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ย has replaced the volatility index as the new fear index ก็คือสร้าง fear index อันใหม่เกิดขึ้น เพราะตรงนี้ที่น่าสนใจว่าทำไมดอลลาร์มาถึงวันนี้ได้ยังไง ทั้งทั้งที่ทุกอย่างเป็นไปแค่การคาดการณ์ของของนักลงทุนนักวิเคราะห์เท่านั้นเอง ที่หวังว่าดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้น แล้วก็มันก็เลยกลายเป็นการเชื่อมโยงไปอีกว่าเป็นเพราะ Federal Reserve เนี่ยจะขึ้นดอกเบี้ยด้วยหรือเปล่า ในการประชุมวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ธันวาคม ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายในปีนี้ Federal Reserve เนี่ยอาจจะขยับขึ้นดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดสองห้า เพราะตอนนี้เนี่ยหลังจากเมื่อวานนี้เมื่อวัน พุธที่ผ่านมา มีรายงานนะคะของ Federal Reserve เนี่ย ในรายละเอียดเกี่ยวกับการประชุมเมื่อครั้งเดือนพฤศจิที่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยใน Fed Minutes เนี่ยบอกว่ายังไงบอกว่า เสียงของคณะกรรมการนโยบายการเงินของ Federal Reserve เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเห็นว่าการประชุมในเดือนธันวาคมน่าจะขยับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จาก ศูนย์จุดห้า ขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้เพื่ออะไรเพื่อว่าเฟดมีเพราะว่าเฟดมีหน้าที่จะต้องรักษาเสถียรภาพและความสมดุลของเสถียรภาพ นะคะเอ่อเพราะตอนนี้ถ้าจะเรียกได้ว่าตลาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนักวิเคราะห์นักลงทุนเนี่ยที่ลงทุนเนี่ยแทบจะเชื่อเลยว่าเฟดเนี่ย ไม่ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะขึ้นดอกเบี้ย นะคะ เพราะนี่เองที่ทำให้ค่าเงินดอลลาร์ก็มีการเข้าไปซื้อมีการเก็งกำไร ก็เลยทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งมากในขณะนี้ นะคะแต่ก็มีคำทักท้วงมาเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วดอลลาร์จะแข็งอย่างนี้ต่อไปได้ขนาดไหนและถึงเมื่อไหร่ในเมื่อตัวสหรัฐคือการที่ดอลลาร์แข็งเนี่ยมันควรจะมาจากปัจจัยพื้นฐานปัจจัยพื้นฐานก็คือเรื่องของเอ่อ เรื่องของภาพรวมทางเศรษฐกิจเพราะในขณะนี้ถึงแม้สหรัฐเนี่ยจะได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างจะ มีการเติบโตนะคะแต่ก็เพียงเติบโตอยู่ในระดับแค่ประมาณไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแล้วก็สิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์ต้องการก็คือว่าอยากให้เห็นเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยโตเป็น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในปีหน้าและก็ปีถัดไป นะคะเป็นแผนของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยที่จะมี ที่ต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยในช่วง สองสาม ปีข้างหน้าจนถึงปี สองพันสิบเก้า เนี่ยก็มีส่วนทำให้ดอลลาร์แข็งขึ้นแต่มีการทักท้วงอย่างนี้ด้วยโดยตั้งประเด็นสอง สองประเด็นขึ้นมาว่าดอลลาร์จะแข็งไปได้ถึงขนาดไหนประเด็นที่หนึ่งที่มีการพูดกันถึงก็คือว่า สหรัฐเองเนี่ย นอกจากปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจถึงแม้จะโงหัวขึ้นมาหลังจากเกิดวิกฤตการเงินครั้งที่แล้วเนี่ยแต่ปัญหาหนี้ของสหรัฐก็เป็นดินพอกหางหมูเหมือนกันณขณะนี้สหรัฐอเมริกามีหนี้ถึง สิบเก้าจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ นะคะ สิบเก้าจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐโอ้โหเยอะมากเลยนะคะแล้วจะเคลียร์ยังไงหนี้ตรงนี้ ถ้าเศรษฐกิจสหรัฐยังไม่แข็งแกร่งแล้วก็มีมีความยั่งยืนที่เพียงพอแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเคลียร์ หนี้จำนวนสูงๆขณะนี้เนี่ยมันก็ยากเป็นทีแล้วนี่ต่างหากที่เป็นปัญหาว่า ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยอาจจะไม่มีเสถียรภาพ ที่ยั่งยืนในระยะยาวเพียงพอประเด็นต่อมานะคะก็คือว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ธนาคารกลางของต่างชาติต่างประเทศเนี่ยหลายแห่งมีการขายพันธบัตรของรัฐบาลสหรัฐเนี่ย ในในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์เพราะฉะนั้นการขายพันธบัตรของรัฐบาลสหรัฐเนี่ยมันน่าจะมีผลทำให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนตัวลงแต่ทำไมกลายเป็นผลของตลาดที่ตรงกันข้ามอยู่ทุกวันนี้นี่คือสองประเด็นที่ นักวิเคราะห์เนี่ยได้หยิบยกขึ้นมาเป็นข้อสังเกตเหมือนกันซึ่งเราก็คงต้องมองเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะแล้วบ้านเราเนี่ยในช่วงที่เงินบาทอ่อนค่าไปมากๆวันนี้ ถ้าไปดูบาทเราเนี่ยอ่อนค่าลงไปจริงๆอยู่ที่ เมื่อเช้าเนี่ยเห็นอยู่ที่ สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบสองสตางค์แต่ว่า ไม่ไม่แน่ใจว่าจะมีการเข้าแทรกแซงหรือเปล่าหรือว่าเป็นการปรับตัวของภาวะตลาดในช่วงบ่ายเราก็จะเห็นว่า บาทเนี่ยเริ่มเคลื่อนไหวอยู่ที่ สามสิบห้าบาท หกสิบหก ถึง สามสิบห้าบาท หกสิบแปด สตางค์ด้วยกันคือแข็งค่าแข็งค่าขึ้นมานิดหนึ่งนะคะแต่ก็ยังเป็นทิศทางที่อ่อนค่า ทีนี้เงินบาทที่อ่อนค่าลงเนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับการส่งออกแต่ว่า สำหรับ ผู้ที่ นำเข้าแล้วเนี่ยอาจจะมีปัญหาแล้วก็ บ้านเราก็อาจจะต้องเจอปัญหาเงินเฟ้อที่สูงขึ้นถ้าค่าเงินเนี่ยอ่อนค่าลงไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เมื่อพูดถึงว่าเงินบาทเรามีเสถียรภาพพอหรือเปล่า นะคะในปัจจุบันแบงก์ชาติเองบอกว่าณขณะนี้เนี่ย ไม่ต้องทำอะไร เพราะว่าสิ่งที่เงินบาทเคลื่อนไหวเนี่ยก็เป็นการเคลื่อนไหวไปตามภาวะตลาดนะคะแล้วก็นักวิเคราะห์นักการเงินบ้านเราเองก็มองว่าเงินบาททุกวันนี้เนี่ยน่าจะมีเสถียรภาพมากกว่าประเทศอื่นด้วยซ้ำเพราะว่าถึงแม้จะอ่อนค่าลงแต่ก็อ่อนค่าลงเนี่ยในใน เปอร์เซ็นต์ที่น้อยก็คือประมาณไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ พอพอไปดูว่าบ้านที่อยู่ข้างเคียงใกล้ๆบ้านเราเนี่ยค่าเงินของใครที่อ่อนค่าลงไปมาเลเซียริงกิตคุณผู้ฟังลงไปถึง ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะอินโดนีเซียรูเปีย ก็อ่อนค่าลงมากกว่าเราลงไปที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะแม้แต่ รูปีของอินเดียก็เจอปัญหาไม่น้อยเหมือนกันในเรื่องของเงินทุนไหลออกนะคะค่าเงินรูปีก็อ่อนไปเนี่ยถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงที่ไม่แค่แค่ช่วงประมาณสองสัปดาห์เศษที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะคะนี่ไม่ได้ยาวเลยนะคะเพียงแค่ช่วงสั้นๆนะคะปรากฏว่าค่าเงินบาทของเราเนี่ยที่มีเสถียรภาพ ในระดับหนึ่งเนี่ยซึ่งซึ่งนักการเงินบ้านเราหรือแม้แต่แบงก์ชาติก็ยังคิดว่า ยังมีความมั่นคงอยู่เพราะอะไรเพราะว่าเรามีเงินทุน ถึงแม้จะมีเงินทุนไหลออกนะคะแต่เรามี การเกินดุลบัญชีเดินสะพัดก็คือว่าเรายังมีเราสามารถที่จะมีเงินทุนไหลเข้ามาลงทุนอาจจะเป็นเงินทุนระยะยาวเงินทุน ที่เรียกว่า เอฟ ดี ไอ หรืออาจจะเป็นการนำเข้า นะคะเพื่อที่จะเป็นผลประกอบการหรืออะไรก็แล้วแต่ นี่คือแล้วก็รวมถึงเรื่องของดุลการค้าดุลบริการ ที่เราได้เข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยบวกบวกเข้ามาเนี่ยเป็นเรื่องของฐานะดุลบัญชีเดินสะพัดก็คือ เรามีเงินในกระเป๋าของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นใน แล้วก็การเกินดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ย ปรากฏว่าในช่วงแปดเดือนมาเนี่ย เกินดุลมาแล้วเนี่ยถึง สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถือว่าเป็นสัดส่วนที่มากนะคะ เพราะว่ามันเกือบจะเกือบจะประมาณสัก แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วก็ตัวเลขเนี้ยถ้าเป็นการคาดการณ์ของสภาพัฒน์เนี่ย จะยิ่งมี มากขึ้นไปอีก เพราะสภาพัฒน์คาดว่าปีนี้ทั้งปีเนี่ยเราจะเกินดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยถึง สี่หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะคะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยเงินบาทเราควรจะแข็งค่าขึ้นด้วยซ้ำไป นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้มันก็เลยเป็นการกลับทิศกลับทางของภาวะตลาด นะคะ ที่เพราะเพราะว่าเงินดอลลาร์เนี่ย แกนหลักของโลกเนี่ย แข็งค่าขึ้นเราก็เลยอ่อนค่าลง สิ่งหนึ่งที่เรา เอ่อ ติดตามแล้วเราก็เอ่อเฝ้าดูมันอีกอันหนึ่งเหมือนกันว่า จากดอลลาร์จากดอกเบี้ยที่ขึ้นไปแล้วที่ที่กำลังจะขึ้นนะคะ ตลาดหุ้นในสหรัฐตอนนี้ก็เหมือนกับเป็นตลาดที่ทั่วโลกเนี่ยเข้าไปลงทุนเหมือนกันนะคะดัชนีดาวโจนส์ ยืนเหนือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน จุดเนี่ยมาเป็นเวลาสองวันละแล้วไปดูที่ Future Index ของดาวโจนส์ก็ยังเป็นบวกอยู่ นะคะถึงแม้ว่า เอส แอนด์ พี ที่ห้าร้อยที่ทำสถิติสูงสุดเนี่ยทะลุ สองพันสองร้อย ขึ้นมาเนี่ย วันนี้จะเริ่มแผ่วลงมานิดหน่อยนะคะ ในในดัชนีล่วงหน้า ปรากฏว่าดาวโจนส์เนี่ยโอ้โหเป็นที่เซอร์ไพรส์มากเลยว่า เศรษฐกิจของสหรัฐก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่แต่ว่าคนทำไมถึงได้เชื่อมั่นแล้วก็แห่กันเข้าไปลงทุน สาเหตุก็เป็นเพราะว่าน้ำเนี่ยมันเหมือนน้ำอะคุณ น้ำที่เหมือนน้ำที่ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำแต่เงินเนี่ยมันจะไหลจากที่ต่ำไปสู่ที่สูงเพราะฉะนั้นเนี่ย เงินก็ เงินดอลลาร์เนี่ยมีการขายทิ้งในตลาดพันธบัตร นะคะพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ แต่กลับไปซื้อเป็น ดอลลาร์ asset ในตลาดหุ้นแทนคือสินทรัพย์คือเรื่องของหุ้น นะคะในตลาดสหรัฐแทน ทำไมบอนด์เนี่ยถึงถูกขายทิ้งก็เพราะว่าผลตอบแทนที่ผ่านมาเนี่ย มันมีแนวโน้มสูงขึ้นไปในขณะที่ราคาก็ตกลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคนก็ตื่นที่จะขายทิ้งเพราะว่าถืออยู่ก็ขาดทุน นะคะถืออยู่ก็ขาดทุนก็เลยไม่รู้ว่าจะถือไปทำไมก็ขายมันก็เลยยิ่งทำให้ราคายิ่ง ตกลงไปในขณะที่ผลตอบแทนเนี่ยกลับพุ่งขึ้น นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครเนี่ยมีเงิน แล้วก็สามารถที่จะรับภาระการขาดทุนก็ถือถ้าถือยาวไปแล้วเนี่ยก็อาจจะได้ผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นแต่ ถ้าเงินเนี่ยมัน ไม่สามารถที่จะถือยาวได้ แล้วก็มีการ mark to market แล้วเนี่ยตามราคาของตลาดแล้วเนี่ยจะเจอภาวะการขาดทุนจำนวนมหาศาลที่เกิดขึ้นนั่นเอง มันก็เลยทำให้มีนักลงทุน ส่วนใหญ่เนี่ยทิ้ง บอนด์ที่เป็นสกุลเงินดอลลาร์ นะคะ โดยที่ไม่สนใจ ผลตอบแทนที่สูงขึ้นเลย ปรากฏว่าผลตอบแทนพันธบัตรของรัฐบาลสหรัฐเนี่ยสิบปีซึ่งเป็นอัตราอ้างอิงเนี่ย พุ่งขึ้นสูงมากเลยนะคะทะลุ สองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาละ เราจะได้เห็น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเร็วๆนี้หรือเปล่า ยังเป็นเรื่องที่ที่น่าเฝ้าติดตามนะคะ แล้วก็จะได้เห็นว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเงินจะมีการไหลออกจากตลาดเกิดใหม่หรือเปล่า เพราะว่าผลที่ค่าเงินอ่อนลงแล้วก็ราคาสินทรัพย์เนี่ย ให้ผลตอบแทนที่ต่ำกว่าจะไหลออกไปอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยซึ่งเป็นแกนหลักของตลาดการเงินโลกในขณะนี้เนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูเหมือนกัน นะคะ เอ่อตอนนี้เนี่ยมันมีประเด็นอะไรที่น่าเฝ้าติดตามดู นะคะ นอกเหนือจาก ค่าเงินดอลลาร์ หุ้น บอนด์ นะคะ มาดูอ้อมีตัวเลขอันหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันคือราคาทองคำปรากฏว่าทองคำเนี่ยแทนที่ว่าคนที่กลัวว่าเงินเฟ้อจะเพิ่มขึ้นดอกเบี้ยจะสูงขึ้น นะคะหันไปซื้อทองคำกลายเป็นว่าทุกวันนี้ราคาทองคำกลับร่วงลงไป นะคะ เมื่อเช้านี้เองราคาทองคำเนี่ยร่วงลงมาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะคือหลุดระดับ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ลงมาแล้ว นะคะ ทำไมถึงเป็น อย่างนั้นนะคะก็เพราะว่า คนก็ไปมองว่า ราคาทองคำเนี่ย ยังไม่น่าถือใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคนก็อยากได้เงินเป็นดอลลาร์มากกว่าก็เลยมีการขายทองคำก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยดิ่งลง ปรากฏว่าผลตอบแทนของทองคำเนี่ยที่เคยบวกถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในช่วง ก่อนเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยโดยเฉพาะวันที่แปด พฤศจิกายนเนี่ยซึ่งเป็นวันเลือกตั้งเนี่ย ราคาทองคำเนี่ยขึ้นไปชแวบหนึ่งที่ราคาสูงสุดเลย หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ แต่พอหลังจากนั้นเนี่ย ก็มีการขายเข้ามา ระลอกใหญ่เลย นะคะทำให้ราคาทองคำเนี่ยดิ่งลงแล้วเมื่อวานนี้ที่ตลาดก็มีรายงานว่ามีการขายทองคำออกไปเนี่ยมากกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในในตลาดโคเม็กซ์ก็คือในตลาดทองคำล่วงหน้าในนิวยอร์กนั่นเองคือตลาดโคเม็กซ์มันก็เลยส่งผลให้ทองคำเนี่ยดิ่งลงอย่างรวดเร็ว นะคะ จนถึงวันนี้เนี่ยทองคำเนี่ย ให้ผลตอบแทนเนี่ยเพียงแค่ สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบจากต้นปีแล้วตัวเลขนี้แปลกมากคุณผู้ฟังมันไปตรงกับดัชนีดาวโจนส์ที่ให้ผลตอบแทน สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นปีเหมือนกันแต่เส้นกราฟเนี่ยมันสวนทางกันดัชนีดาวโจนส์ขึ้นแต่ราคาทองคำลงนี่คือความผันผวนแล้วก็ความมหัศจรรย์เนี่ยของตลาดการเงินโลกซึ่งเราจะต้องติดตามกันต่อไปนะคะ วันนี้รายการของ New World หมดลงพอดี นะคะ พบกับดิฉันในวัน พรุ่งนี้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย